เอ๋อ้าว เฮ้ย นี่มันก็6 โมงกว่าแล้ว ทำไมดวงอาทิตย์ยังไม่โผล่หน้ามาอีกอะขี้เซาจริงๆเลยอะ อ้าวมิสเตอร์บี
อ้าวโต้งสบายดีไหมเช้าๆอย่างเนี้ยมาทานข้าวด้วยกันก่อนสิ
อืม จะดีเหรอ เฮ้ย
ดีสิ มิสเตอร์บีบอกว่าอาหารเช้าเป็นเรื่องสำคัญที่ลืมไม่ได้นะ
ใช่เพราะอาหารเช้าช่วยให้ร่างกายและสมองพร้อมทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและยังช่วยป้องกันโรคต่างๆได้อีกด้วย อ้าวดวงอาทิตย์เขาอิ่มแล้วอ่ะพร้อมทำงานได้แล้วโต้งล่ะยังจะขันอยู่เปล่า
เฮ้ย ขันสิ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
สารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ซ้อมสาวทอมเหตุหึงหวงคบกิ๊ก ด้านมารดาสาวทอมแจ้งความตำรวจขอความเป็นธรรมด้านผู้การตราดบอกให้รายงาน 24 ชั่วโมง ขณะที่สองสาวขับรถจักรยานยนต์ชนรถยนต์ที่เลี้ยวตัดหน้าได้รับบาดเจ็บ2 คน สารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ซ้อมสาวทอมเหตุหึงหวงคบกิ๊ก เวลา 12 นาฬิกาวันที่ 9 มีนาคม 2558 ที่ร้านสเปเชียลเกมอินเทอร์เน็ตบ้านตีนเนินเลขที่ 148/1 หมู่ 4 ตำบลหนองเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดตราดนายเจริญหวานเจริญอายุ 56 ปีอยู่บ้านเลขที่ 3/4 หมู่ 8 บ้านเนินตะแมวตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดและนางกัญจนาศรีทุ่มอายุ 43 ปีอยู่บ้านเลขที่ 148/1 หมู่ 4 บ้านตีนเนินตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราดนำบุตรสาวชื่อนางสาวเนรัชชราเพชรพลอยอายุ 21 ปีที่เป็นเจ้าของร้านสเปเชียลเกมอินเทอร์เน็ตมาแถลงข่าวเพื่อขอความเป็นธรรมหลังจากที่มีชายฉกรรจ์จำนวน 5 คนบุกเข้ามาในร้านในเวลาประมาณ 24 นาฬิกาแล้วไล่ผู้ที่เล่นเกมในร้าน2 คนออกไปแล้วปิดร้านทำร้ายบุตรสาวจนได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าและศีรษะเป็นแผลหลายแห่ง นางสาวเนรัชเชราหรือน้องสายที่เป็นสาวทอมเปิดเผยว่าระหว่างที่ทำงานอยู่ในร้านพร้อมเพื่อนสาวชื่อว่าบิวซึ่งในช่วงนั้นเกือบเที่ยงคืนมีผู้เล่นเกม2คนกำลังเดินขึ้นไปอาบน้ำมีชาย5คนเข้ามาในร้านและไล่ผู้เล่นเกมออกไปจากร้านพร้อมปิดประตูและมีชาย3คนเดินตามขึ้นไปพร้อมกับบิวเมื่อถึงห้องที่เป็นชั้นลอยได้ถูกทำร้ายด้วยการตบหน้าตบหัวและเตะที่ปลายคางพร้อมมีชาย1คนชักปืนขึ้นมาและเอาปืนมาเจาะที่หัวและใช้ตบที่หัวจนหัวแตกซึ่งการทำร้ายร่างกายใช้เวลานานนับชั่วโมงซึ่งบิวก็ถูกทำร้ายด้วยหลังจากนั้นก็ถูกบังคับให้นั่งอยู่หน้าห้องไม่ให้ไปไหนซึ่งคนที่ทำร้ายจำได้ว่าเป็นสารวัตรแบ้
พอดีมีเพื่อนผู้หญิงที่ว่าเป็น เขาเข้ามานี้เป็นเพื่อนกันแล้วก็มานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องเขาก็มานั่งเล่นคอมดูหนังอยู่ก็ แล้วเราจะขึ้นไปอาบน้ำข้างบนห้องแล้วเขาก็ขึ้นตามไปก็ไปคุยกันก็ไม่ได้อะไรสักพักเนี่ยประมาณ5 นาที ยังไม่ทันได้อาบน้ำเลยแล้วก็มีผู้ชาย2 คนมากระชาก น้องชายของเพื่อนสาวไป มาหน้าบ้านแล้วก็มาไล่ลูกค้าที่เล่นอยู่ในร้านแล้วก็ ปิดประตู ดึงประตูลงแล้วก็ขึ้นไปบนห้องผู้ชาย2 คนขึ้นไปบนห้อง แล้วเขาก็เคาะประตูเรียกให้ออกมาพอผู้หญิงเปิดประตูเขาก็เข้ามาหาเราแล้วก็มาเตะเราตบเรา แล้วก็มีผู้ชาย เสื้อดำที่ว่า มีปืน เขาได้ถือปืนจ่อที่หัวเราและขู่บังคับเราไม่ให้เราออกไปไหนให้เรานั่งอยู่ตรงประตูห้องนอนเราหน้าห้องนอนเราไม่ให้ไปไหนเลย มองหน้าก็ไม่ได้ เขาเตะแล้วก็ทืบเรา
อือฮึ
แล้วก็มี
ทำไม ทำไมจะมีเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้น
อาจจะเป็นเพราะว่าแฟนเขามาหึงหวงหรือว่าอะไรอย่างนี้ แต่เราก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าเราก็เป็นเพื่อนกันเราก็คุยกันได้ปกติ แล้วก็
แฟนเขาเป็นใครกับเรา
แฟนเขาเป็น เขาอ้างตัวเองว่าเป็นสารวัตร แต่อันนี้ชื่อเล่นอาจจะเป็นสารวัตรแบ้หรืออะไรสักอย่าง เราก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่า เขาอ้างตัวเองว่าเป็นสารวัตร เขาขึ้นไปพอขึ้นไปก็ตบเตะเราแล้วก็ขู่บังคับเราไม่ให้ไปไหน
อือฮึ
ไม่ให้เราโทรหาใครไม่
เราได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างลูก
อะไรนะคะ
ได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้าง
ก็มีที่โหนกแก้มแล้วก็มีโดนปืนตบที่หลังศีรษะ แล้วก็โดนคนที่เป็นสารวัตรเตะปลายคางมาตรงนี้
อือฮึ
หลังเกิดเหตุนายเจริญหวานเจริญได้พาบุตรสาวไปทำแผลและให้แพทย์โรงพยาบาลตรวจอาการพบว่าที่บริเวณกกหูซ้ายมีรอยฟกช้ำจนเขียวปลายคางแตกและฟกช้ำใบหน้าบวมที่ศีรษะมีรอยแผลแตกเนื่องจากถูกปืนตีซึ่งได้ขอเอกสารทางการแพทย์มาเตรียมเพื่อดำเนินคดีกับสารวัตรแบ้ต่อไป ด้านมารดาสาวทอมแจ้งความตำรวจขอความเป็นธรรมผู้การตราดบอกให้รายงาน 24 ชั่วโมงจากนั้นในเวลา 2 นาฬิกาวันที่ 9 มีนาคม 2558 นายเจริญหวานเจริญและนางกัญจนาศรีทุ่มจึงพาบุตรสาวเข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจโทเลิศศักดิ์รัตนพิทักษ์ร้อยเวรเพื่อดำเนินคดีกับสารวัตรแบ้ที่ทราบชื่อจากประวัติว่าชื่อพันตำรวจโทดุสิตวงไพกรตำแหน่งสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่จังหวัดตราดกับพวกในข้อหาทำร้ายร่างกายและบุกรุกเคหสถานในยามวิกาลและพยายามฆ่านางกัญจนากล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าเหตุการณ์ครั้งนี้รู้สึกสงสารลูกที่ถูกทำร้ายร่างกายจากผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการดำเนินคดีอยากจะฝากไปยังผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดให้ช่วยดูแลและให้ความยุติธรรมด้วยเพราะเราเป็นประชาชนธรรมดาและเกรงว่าลูกจะถูกข่มขู่และทำร้ายภายหลังอย่างไรก็ตามพร้อมจะเอาเรื่องจนถึงที่สุด
กับสังคมไหม
ค่ะก็อยากบอกอะค่ะเพราะว่าเขาเป็นตำรวจนะคะ เป็นตำรวจหรือเปล่าหรือก็ไม่รู้นะคะคือเขาอ้างมาว่าเป็นตำรวจคือเขารู้กฎหมายดีก็อยากให้เพราะว่าตำรวจเขา คุ้มครองประชาชนใช่ไหมคะอยากให้ตรงนี้ค่ะเพราะว่ามันความรู้สึกเนาะคนเป็นแม่เนาะ อะไรเนี่ย
แม่เขาอยากจะฝากไปถึงผู้บังคับบัญชาก็ไม่ว่าจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรบ้างให้ถูกต้อง
ค่ะก็อยากให้ดำเนินการให้ถูกต้องอะค่ะเพราะว่ามันยังไงอะเราก็กลัวเนาะว่ามันจะไม่ไอ้เนี่ย ไม่ถูกหมายถึง ใช่กลัวเขากลับมาทำร้ายลูกเราอีกอะไรเงี้ยเพราะเขามีการมีปืนขู่อะไรทำนองเนี้ยค่ะเราก็กลัวนะคะ
คุณแม่
ค่ะก็อยากให้เขาช่วยหน่อยอะค่ะเพราะว่าเราก็อยากจะเอาคนผิดมาลงโทษเนาะและอย่างเขาก็รู้กฎหมายรู้อะไรดีถ้าพูดถึงเขาก็เป็นตำรวจจริงอะนะคะ ก็อยากฝากด้วยตรงนี้อะค่ะ
โอเคนะ
ทางด้านพลตำรวจตรีวรัชชัยศรีรัตนวุฒิผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดกล่าวว่าได้รับทราบเรื่องนี้จากผู้บังคับบัญชาแล้วและได้ให้ทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่รายงานเรื่องนี้ภายใน 24 ชั่วโมงและหากพบว่าเป็นเรื่องจริงจะดำเนินคดีทั้งอาญาและวินัยเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างและพร้อมจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายแม้จะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของตนเองก็ตาม
ครับได้รับทราบตรงนี้แล้ว แล้วก็ให้ทางผู้กำกับ คลองใหญ่ ซึ่งเป็นต้นสังกัดเนี่ยรายงานข้อเท็จจริงมา เราจะให้ความยุติธรรม ทั้งฝ่ายผู้เสียหาย และก็ทั้งฝ่ายที่ถูกกล่าวหาด้วยครับถ้าผิดจริงก็ว่าไปตามข้อเท็จจริงครับ ครับคือให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายบทลงโทษก็ทางอาญามีทั้งทางอาญาแล้วก็ทางวินัยก็มันไม่ถูกต้องอยู่แล้วครับก็มองเหมือนประชาชนมองครับ
สำหรับนายเจริญหวานเจริญยังบอกกับนักข่าวว่าจะเดินทางไปร้องศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตราดเพื่อไม่ให้คดีนี้ล้มก่อนที่จะเป็นมวยล้ม กระบะเลี้ยวไม่ทันมองรถจักรยานยนต์ที่วิ่งมาทางซ้ายชนล่างกระเด็นกระแทกฟุตบาทได้รับบาดเจ็บส่วนเพื่อนอีกคนเจ็บเล็กน้อยคนขับกระบะบอกมองไม่เห็น เมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดว่ามีอุบัติเหตุหน้าปั๊มเอกสินชนถนนสายตราดแหลมงอบตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราด จึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมอาสาสมัครและอุปกรณ์พบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงชื่อนางสาวอัชราไม่ทราบนามสกุลนอนอยู่มีบาดแผลที่ศีรษะและแผลถลอกตามร่างกายจึงปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วนำส่งโรงพยาบาลตราดส่วนรถยนต์คู่กรณีเป็นรถยนต์อีซูซุสีขาวจอดอยู่ในลักษณะกำลังเลี้ยวมีรอยชนใกล้ไฟจนยุบขับโดยนายสิริศักดิ์จำลองศรีอายุ39ปีนายสิริศักดิ์บอกว่าขับรถยนต์มากับเพื่อนและเปิดไฟเลี้ยวซ้ายและขณะเลี้ยวมีรถจักรยานยนต์ของผู้ได้รับบาดเจ็บมาชนเข้าจนรถจักรยานยนต์และคนขับและคนซ้อนกระเด็นซึ่งยอมรับว่าไม่เห็นจริงๆ
ตอนนั้นพี่ เปิดไฟเลี้ยวแล้ว
เปิดไฟเลี้ยวแล้ว
แซงเข้ามาไหม
ไม่ได้แซงไม่ได้แซงก็มาหลังผมไม่ได้แซงอ่ะ อันนี้ด้วยความเร็วไง เบรกไม่ทันอ่ะ
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
โค้ชเกี้ยงและชัยพรอุตตมรัตน์เชิญชวนชาวตราดมาเชียร์ในสนามนัดพบบางกอก FC พุธนี้ หลังเดินทางกลับมาจังหวัดตราดของนักเตะตราด FC ในเช้าวันที่ 9 มีนาคม 2558 นาราศักดิ์บุญเกี้ยงเฮดโค้ชตราด FC ได้นำนักเตะทุกคนเดินทางมาฝึกซ้อมอย่างพร้อมเพรียง ยกเว้นเอฟเฟเอโบเดเพียงคนเดียวที่ล่าสุดทางสโมสรตราด FC ได้ยกเลิกสัญญาไปแล้วหลังประพฤติตัวไม่เหมาะสมอย่างไรก็ตามนักเตะทุกคนสามารถลงซ้อมได้อย่างดีแม้จะเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางมาจากจังหวัดกระบี่ซึ่งส่วนใหญ่เน้นเรื่องการซ้อมแท็กติกมากกว่าการลงเล่นเป็นทีมนาราศักดิ์กล่าวว่าสำหรับเกมกับกระบี่ FC เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่นักเตะสามารถเล่นกันได้ดีและสามารถเก็บชัยชนะในนัดแรกได้และในการเล่นกับบางกอก FC ต้องมีแต้มในบ้านให้ได้จึงอยากจะเชิญชวนชาวตราดทุกคนเดินทางมาชมเกมในสนามเพื่อเชียร์นักเตะของเรา
โอเค
ครับก็ไปกระบี่มานะครับ ก็ถือว่าเราไปเล่นที่กระบี่แล้วมันมีความโชคดีผสมอยู่ด้วยคือ1เราได้ประตูเร็ว2แล้วลูกที่เราจะเสียประตูเราไม่เสีย นะแล้วเรากลับมาได้ลูกที่2ความ มุ่งมั่นมั่นใจของนักฟุตบอลมันเลยกลับมาเร็วมันก็พยายามช่วยกันยันยันยัน จนอยู่แต่ถามว่ากระบี่เล่นดีไหมกระบี่เล่นดีเจอกระบี่ก็ยังน่ากลัวแต่เพียงแต่ว่า จังหวะหนึ่งๆที่เราจะได้ประตู2ครั้งเนี่ยชัยพรเป็นจังหวะที่ชัยพรเซฟได้
อืม
ก็เลยถือว่าเราโชคดีตรงนั้นกลับมา
อือฮึ วันนี้ปลดล็อกได้แล้วคิดว่าความมั่นใจของทีม
ก็คือผมคิดว่าเด็กๆคงจะมั่นใจเพื่อที่จะหา3แต้มในบ้านให้ได้นะผมคิดว่าวันพุธเนี่ยมันก็คงจะต้องพยายามทุกวิถีทางที่จะเอา3แต้มให้ได้สำหรับแฟนคลับ
อืม
คนตราดนะ
อือฮึ
ครับเราหวังจะนะ
คือทั้งหมดแล้วนักเตะมีความพร้อม
เขาพร้อมครับนักเตะมีความมุ่งมั่นอยู่แล้วชั่วโมงนี้นักเตะมีความมุ่งมั่นครับ
อือฮึ วันพุธนี้อยากจะบอกให้แฟน
ก็เรียนเชิญแฟนคลับของตราด FC นะครับก็มาให้กำลังใจ พวกเรานักกีฬาเจ้าหน้าที่ผู้ฝึกสอนทุกคนเราพยายามจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเพื่อที่จะเอา3แต้มในบ้านตอนนี้3แต้มข้างนอกเราได้แล้วตอนนี้เหลืออย่างเดียวคือ3แต้มในบ้านแค่นั้นเองจะได้ปลดปล่อยปลดล็อกสักทีนึง
ๆอือฮึ
ครับผม
ส่วนชัยพรอุตตมรัตน์ผู้รักษาประตูและเป็น Man of the Match ด้วยบอกสั้นๆว่าตราด FC ทำสำเร็จแล้วในการเดินทางไปเก็บ3แต้มนอกบ้านในเกมกับบางกอก FC อยากให้พี่น้องชาวตราดเดินทางมาชมกันมากๆ
ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรครับก็ เพราะพวกเราเอา3แต้มกลับมาฝากคนตราดแล้วนะครับ อยากให้วันพุธนี้ที่เราจะเจอกับบางกอกให้ มาเชียร์พวกเราเยอะๆนะครับให้กำลังใจพวกเราแล้วเราจะทำให้พวกท่านมีความสุขครับ
โอเค
ด้านวิเชียรทรัพย์เจริญขอบคุณนักเตะและโค้ชเกมชนะกระบี่ขอชนะในบ้านอีกนัด หลังการจบการซ้อมแล้วนาราศักดิ์บุญเกี้ยงนำนักเตะเข้าพบนายวิเชียรทรัพย์เจริญประธานที่ปรึกษาสโมสรตราด FC ที่เดินทางมาชมการฝึกซ้อมพร้อมนายคราวุธหงวิเศษประธานสโมสรนายคมสันพุทธโอวาทรองประธานสิบเอกวิเชษฐ์ทันตกาศผู้จัดการทีมและกรรมการคนอื่นๆนายวิเชียรกล่าวขอบคุณสตาฟโค้ชทุกคนและนักเตะที่นำชัยชนะนัดแรกมาสู่ทีมตราด FC และให้ความสุขกับชาวตราดซึ่งต้องยอมรับว่านักเตะทุกคนเล่นได้ดีจึงอยากจะฝากกับทุกคนว่าแม้วันนี้ทีมตราด FC จะขึ้นมาอยู่ในอันดับ 8 แต่ละทีมยังมีคะแนนใกล้เคียงกันดังนั้นจึงต้องทำงานหนักกันต่อไป
ก็หมายความว่าเมื่อคุณมีความสุขท่านดีใจ จะช่วยปลดเปลื้องอันตรายเมื่อเจ้ามีภัยได้ทุกข์ เรามีภัยได้ทุกข์ในการเดินทาง แต่เราก็ใช้ความเป็นลูกพ่อคือ ไม่ย่อท้อ จากรถใหญ่เราก็เปลี่ยนเป็นรถเล็ก4 คัน นั่งกันไปด้วยความยากลำบาก
นายวิเชียรยังกล่าวอีกว่าในการเล่นกับบางกอก FC ในวันที่ 11 มีนาคม 2558 นี้ขอให้ทุกคนนำชัยชนะมาสู่ทีมอีกครั้งเพื่อสร้างความสุขให้กับชาวตราดอีกครั้งหนึ่ง สภากาชาดไทยจัดพิธีเฉลิมพระเกียรติพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้านจังหวัดตราด ที่ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้านจังหวัดตราดคุณหญิงชฎาวัฒนสิริธรรมเหรัญญิกสภากาชาดไทยเป็นประธานในพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 โดยมีนายพยัคฆพันธ์โพแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนางอุบลรัตน์ธีระจันทรางกูลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดพร้อมด้วยข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมพิธี เนื่องในโอกาสมหามงคลที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบวันที่ 2 เมษายน 2558 สภากาชาดไทยร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 3 หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธินสถานีพัฒนาที่ดินตราสถานีประมงน้ำจืดจังหวัดตราและสมาคมช่างภาพสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยร่วมกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและถวายพระราชกุศลครั้งนี้ขึ้นโดยจัดให้มีพิธีถวายราชสักการะการถวายพระพรชัยมงคลการส่งมอบพันก้าไม้พยอมให้กับหน่วยงานต่างๆนำไปปลูกจำนวน 261 ต้นกิจกรรมการปล่อยพันธุ์ป่าน้ำจืดลงในบึงเขาล้านจำนวน 99,961 ตัวและการจัดนิทรรศการพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งสมาคมช่างภาพสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยได้นำภาพถ่ายพระราชกรณียกิจมาจัดแสดงให้ประชาชนได้ชมที่ศาลาราชการุณไปจนถึงวันที่ 18 เมษายน 2558 สภากาชาดไทยจึงขอเชิญชวนประชาชนชาวตราดเยาวชนนักท่องเที่ยวที่สนใจร่วมเข้าชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ภาคตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ20%ของพื้นที่กับลมกรรโชกแรงบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีและสระแก้ว อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โทร 039 525 488 และ 081 155 5052